อย่าเข้ามาเลยครับ มันคือการพนัน
แต่ถ้าเกิดอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นถ้าเกิดคิดเข้ามาจะรวยเร็วๆแบบรวยเร็วเว่อร์ๆอย่าเพิ่งเข้ามาดีกว่าโอเคครับผมผม The Forex Man อีกเช่นเคยนะครับพบกับผมกับคุณลูกพึ่งเนาะหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานจากคลิปนี้เนาะถ้าเกิดใครยังไม่ดูเนี่ยผมแปะลิงก์คลิปนี้ให้เนาะไปดูเพื่อทำความคุ้นชินกันก่อนนะครับแต่เอาล่ะวันนี้ฮะคุณลูกพึ่งเรามีประเด็นอะไรมาคุยกันครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ พึ่งก็จะขอเป็นตัวแทนของเพื่อนๆทางบ้านละกันเนาะ
อืม
มาสอบถามคุณเฟิร์ส The Forex Man มาถามตอบแบบเรียวๆกันเลยนะคะ
อืม โอ้แบบเรียวๆเลยนะโอเคโอ้ยินดียินดีเลยเป็นสิ่งที่ดีอ่ะโอเคก็คือว่ามันมาจากคอนเทนต์เนาะ
อืมอืม ค่ะ ใช่ก็คือเป็น
มีคอนเทนต์อืม
เป็นคอนเทนต์ที่เคยมีกระแสอยู่ช่วงหนึ่งละกัน
อา
เออ เรียกว่าแบบเป็นแนวว่าแบบว่าคนที่เคยจุดๆๆอยู่อยากแนะนำอะไรกับคนที่ยังไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมดีเลยดีเลย
ใช่ ซึ่งเพจเพจคุณเฟิร์สเองอะก็เหมือนว่าตั้งโพสต์ไว้อยู่ว่าคนที่เคยเทรด
อืม
Forex อยู่
อา
อยากแนะนำอะไรกับคนที่ยังไม่ได้เทรดหรือว่าคนที่กำลังจะเริ่มต้นเทรด
โอ้โฮขอเกาะกระแสกันหน่อยนะเราก็เกาะกระแสไปด้วยนะครับ
ใช่ไหม อ่า ค่ะ
ก็มีคนมามาคอมเมนต์เยอะนะก็เลยหยิบมาบางประเด็นนะครับเช่นประเด็นที่ว่าเฮ้ยก่อนเทรดต้องสวดมนต์ก่อนแนะนำเป็นคำแนะนำจากเพื่อนๆ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยต้องศึกษาความรู้ก่อนนะผมก็คัดเลือกมาแล้วก็หยิบมาบางคอมเมนต์นะครับที่อ่านเฮ้ยเอ่อมีประโยชน์แล้วก็ตอบไปแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้
<chuckles> ค่ะ
นะครับโอเคเนาะเริ่มเลยไหม
ก็แอบไปส่องคอมเมนต์มานะคะ
อืม
ก็มีคอมเมนต์แบบหลากหลายมากนะคะ
อา
หลายๆมุมมองจากเพื่อนๆในเพจ อย่างเช่นความเห็นเนี้ยคุณเฟิร์ส
อืม
หนีไปอย่าลองเลย
อืม
หรือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแพ้แน่นอน ไม่ต้องมาเทรดหรอก
โอ้โฮเป็นคอมเมนต์ที่แบบ
อืม
ยังไม่ได้เทรดเลยอะจะไล่กันแล้วอะ <laughs> เออๆๆ
อ่ะ คุณเฟิร์สมีความเห็นว่ายังไงสำหรับคุณเฟิร์สที่เป็น
อืม
เอ่อ คนเทรด Forex เองนะ
อืม
เทรดคู่เงิน เทรดทอง
อืมดีดีผมก็แนะนำอย่างงี้ครับก็สำหรับคนที่คิดว่าจะเข้ามาแล้วแบบรวยเร็วๆอะผมก็แนะนำแบบนั้นก็คืออย่าเพิ่งเข้ามาเลย
อืม อืม หนีไป
จริงไหมเออคุณก็อย่าเพิ่งเข้ามาอย่าไปถ้าเกิดคิดแบบเนี้ยเข้ามาปุ๊บมันก็เหมือนเป็นการพนันไปเปล่าๆก็อย่าเพิ่งเข้ามาถ้าเกิดคิดแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าเฮ้ยอยากจะลองศึกษาเพื่อพัฒนาการเทรดแล้วหวังว่าความรู้ตรงเนี้ยสามารถต่อยอดเงินที่มีอยู่ของเรา
อืม
ในการลงทุนให้มันงอกเงยให้มันเป็นก๊อกเงินอีกอันหนึ่งอะนั่นแหละคุณมาถูกทางแล้วผมบอกว่าคุณลุยได้เลย
อืม
เอออย่างงี้พูดแบบตรงๆนะคุณลุยเลยคุณไม่ต้องรีรอแต่ว่าให้เริ่มด้วยทุนน้อยๆอ่าถ้าเกิดคุณเข้ามาด้วย mindset แบบนี้ค่อยๆฝึกไป
อืม
ค่อยๆเก่งไปค่อยๆโตไปแบบเนี้ยผมบอกคุณลุยเลย
ค่ะ สำหรับคนที่กำลังเริ่มเนาะ แนะนำให้เป็นเริ่มจาก
ใช่ ใช่
ทุนน้อยๆก่อน
อาทุนน้อยๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นถ้าเกิดคิดเข้ามาจะรวยเร็วๆแบบรวยเร็วเว่อร์ๆอย่าเพิ่งเข้ามาดีกว่าแต่ถ้าเกิดคุณเข้ามาด้วย mindset ว่าจะฉันจะศึกษาฉันจะเอาจริงเอาจังเพราะว่าในอนาคตเนี่ยฉันอยากเทรดเป็นแล้วก็จะเอาเป็นอันเนี้ยเป็นการลงทุนที่ดีเป็นก๊อก
ค่ะ อืม
กระแสเงินสดของเรา
ค่ะ
อีกช่องทางหนึ่งอย่างเงี้ยคุณลุยเลยไงเคลียร์ไหม
อืม ถือว่าได้อยู่ใช่ไหมคะ
ถือว่าได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดคิดแบบเนี้ยคุณลุยเลย
อย่าเพิ่งหนีนะ อย่าเพิ่งหนี
อาอย่าเพิ่งหนียังไม่ต้องหนีเพราะว่ามันไม่ได้เลวร้ายโอเคคำถามถัดไปเลยไหม
ค่ะ อาโอเค อ่า แล้วก็มีคอมเมนต์ถัดไปนะคะ
อืม
ขออนุญาตอ่านนะคะเขาบอกว่า
อืม
อย่าเข้ามาเลยครับ
อืม
มันคือการพนัน Forex เนี่ย มันคือการพนันหรือเปล่า
อืม
อืม
ต้องบอกงี้ครับ คือจะพูดว่าในมุมการพนันมันก็ไม่ถูกต้อง เพราะว่า Forex มันเป็นตลาดเก็งค่าเงิน มันไม่ใช่บ่อน มันไม่ใช่บ่อน
อืม
Forex นะ <chuckles> ต้องเรียนอย่างนี้ก่อน มันไม่ใช่บ่อน ถ้าเกิดคุณเข้าบ่อน อะ การพนัน อันนั้นน่ะใช่ แล้วถ้าเกิดคุณเทรด
อา
Forex มันคือตลาดการเก็งค่าเงิน คือมัน worldwide มันก็ทั่วโลก มันไม่ใช่บ่อน
ค่ะ
แต่ว่าการพนันหรือไม่พนันเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ mindset ผู้เทรด
อืม
เออ มันเป็น ผมจะพูดอย่างงี้ดีกว่า ถ้าเกิดคุณเทรดโดยที่ว่าคุณเทรดด้วยอารมณ์ คุณเดาสุ่ม คุณไม่รู้จักจัดการความเสี่ยง คุณคิดจะเอาอย่างเดียวเนี่ย ผมว่าอันนั้นคือการพนันด้วย mindset
แบบ ไม่มีเทคนิค อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะเพราะว่า Forex เนี่ยมันเทรดได้
อาใช่ ๆ
สอง แบบด้วยใช่ไหม เทรดได้ทั้ง
เออ
Sell ทั้ง Buy ด้วย
เออ ก็เนี่ยด้วยความที่มันเทรดได้ทั้ง สอง ฝั่ง
ค่ะ
อะ พูดง่ายนะ ต่ำกับสูงอะ สอง ฝั่งเปล่า
อืมค่ะ
อันนี้ Buy กับ Sell บางคนก็คิดว่าเป็นการพนันหรือเปล่า ผมบอกไม่ใช่ มันไม่ใช่บ่อน แต่ถ้าเกิดการพนันหรือไม่พนันมันอยู่ที่ mindset ของผู้เทรด
อืม
ถ้าเกิดเทรดเดอร์เทรดด้วยอารมณ์ ไม่มีแผน ไม่รู้จักจัดการความเสี่ยง จะเทอย่างเดียวเลย ผมว่าอันนั้นก็พนัน ก็ไม่ได้แปลกอะไร
อืม
จะเรียกว่าพนันมันไม่ได้แปลกเลยนะ แต่ถ้าเกิดผู้เทรดมีกลยุทธ์ที่ดีในการเทรด การวิเคราะห์กราฟ
ค่ะ
การ เอ่อ ดูข่าว นี่ก็เป็นกลยุทธ์
อืม
การควบคุมความเสี่ยงในการเทรดของแต่ละครั้ง อันเนี้ยไม่ใช่การพนัน
อืม
เป็นการเทรดที่ดี เป็นตัวอย่างที่ดี
อืม มี เรียกว่ามีแผน
อา มีแผน
ไม่ได้แบบสุ่มเสี่ยง
ถูกต้องคุณเพิ่งคิดเดียวกับผมไหม
ค่ะ
ถ้าเกิดในเชิงเนี้ย
อืม
เนาะ
ค่ะ แล้วเพื่อน ๆ คิดยังไงกันบ้างคะว่า
เออ
Forex เนี่ยมันคือการพนันหรือเปล่า?
อืม ลองคอมเมนต์มาเออลองคอมเมนต์ข้างล่างผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ
คอมเมนต์มาเลย ค่ะ
แต่ผมก็ยืนยันอย่างเงี้ยแหละ มันไม่ใช่การพนัน
อืม
มันคือตลาดการเก็งกำไรค่าเงิน
อืม
แล้วเราเข้ามาด้วยกลยุทธ์ที่ถูกวิธี
ค่ะ
ค่อยๆฝึกไปมันก็โตไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
คำถามนี้เคลียร์นะ เคลียร์เลย
อา
โอเค
ไม่ใช่การพนันใช่ไหม
อ่าไม่ใช่การพนัน
อา ๆ คุณเฟิร์สบอก
จะพนันหรือไม่พนันอยู่ที่ mindset ผู้เทรด แต่ตลาด Forex มันไม่ใช่บ่อน <laughs> อย่างงี้ดีกว่า
<chuckles>
อ่ะต่อ
โอเค ต่อเลยนะคะ
อืม
มีความเห็นที่น่าสนใจอีกความเห็นหนึ่งค่ะ ก็เกี่ยวกับน่าจะเป็นหมายถึงเทรดเดอร์ full-time หรือเปล่านะคะเขาให้ความเห็นว่า
อืม อืม อืม
คนที่รวยและยึดเป็นอาชีพที่เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้
อืม
มีอยู่จริงนะคะ ถึงแม้จะเป็นส่วนน้อยก็ตาม
อืมโอ้โฮ
อืม สำหรับการเทรด
ผมว่า ผมว่าคำถามเนี้ยทุกคนน่าจะรู้ดี มันมีคำตอบในตัวมันเอง
ค่ะ
ขอตอบก่อนว่าใช่ครับ คนส่วนน้อยถึงจะอยู่ได้
อืม อืม
ผมก็บอกว่าไอ้ส่วนน้อยเนี่ยสำหรับ Forex มันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก ทุกวงการมีส่วนน้อยส่วนมากหมด ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจ
อืม
ถูกไหม คุณจะเทรดหุ้น
ค่ะ
คุณจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ คนที่อยู่ได้จริงๆ มันก็เป็นส่วนน้อย
อืม
ถูกต้องไหม
อืม
ส่วนใหญ่มันก็จะล้มหายตายจากไป ก็จะมีส่วนน้อยที่รอดในทุกวงการ คุณไม่ต้องซีเรียสว่า เฮ้ย ฉันจะเป็นส่วนน้อยส่วนมาก คุณคิดแค่ว่า เฮ้ย ถ้าเกิดคุณเอาจริงเอาจัง แล้วคุณยังเดินอยู่บนเส้นทางเนี้ย แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนส่วนน้อยในอนาคต ใช่ไหมที่จะอยู่รอด
อืม
เนี่ยผมถึงบอกว่า เฮ้ย ไม่ต้องไปซีเรียสว่าฉันจะเป็นคนส่วนน้อยส่วนมาก เฮ้ย คุณต่อสู้กับตัวเอง
อืม
มันไม่ได้ต่อสู้กับใครนะ
ค่ะ
เราต่อสู้กับจิตใจเราเองเวลาเราเทรดอะเนาะ ไม่ได้สู้กับตลาด
อืม
สู้กับตลาดเราสู้ไม่ได้ ทุนเรามีเท่าไร ตลาดเขามีทุนเท่าไร
อืม ค่ะ
จะสู้ตลาดสู้ไม่ได้
อืม
เราสู้กับจิตใจตัวเอง เราเทรด
สรุปเรื่องของเทรดเดอร์
ชัดเจน
full-time เนาะอาจจะ
อืม
อาจจะมีอยู่จริงใช่ไหม
คือไม่อ่านหรอกมีอยู่จริง
มีอยู่จริง
แต่ว่าก็เป็นจำนวนน้อย ก็ตอบว่าใช่ครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นจำนวนน้อย คุณก็คิดว่า เอาจริงเอาจัง และยังเดินบนเส้นทางนี้อยู่
อืม
สักวันคุณก็เป็นคนส่วนน้อย
ค่ะ มันเกี่ยวกับทุนไหม
จริงไหม?
มันเกี่ยวกับทุนว่าเราต้องมีทุนเยอะทุนน้อยไหมถึงจะเป็น full-time ได้
อืมๆอ๋อแน่นอน ๆ มันเกี่ยวกับทุนเยอะทุนน้อย แต่ว่าทุนเยอะทุนน้อยเนี่ยผมพูดไปไม่เห็นภาพ
อืม ค่ะ
เอาเป็นว่าคุณอยากจะมีเงินเลี้ยงชีพเท่าไร คุณตั้งต้นกันตรงนั้นดีกว่า
อืม
แล้วคุณค่อยไปหาทุนที่มันเหมาะสมกับตรงนั้น
อะฮะ
ไม่ใช่ว่า เฮ้ยคุณ
ค่ะ
แบบง่าย ๆ คุณมีทุน ห้าร้อย คุณบอกอยากจะเลี้ยงชีพ แล้วมันจะได้ไหมอะ
ใช่ไหม
ใช่ไหม มันก็ตั้งต้นด้วย เฮ้ย คุณอยากจะเลี้ยงชีพต่อเดือน
<chuckles>
อา เช่น คุณต้องการ สี่ห้าหมื่น ต่อเดือน เอ๊ะ คุณไปดูซิว่า โอเค ทุ ทุนเท่านี้ คุณรับความเสี่ยงได้เท่าไร แล้วคุณก็ไปหาทุนอย่างนั้นมา
อืม ค่ะ
แล้วคุณก็เทรดด้วย step ที่คุณวางแผนไว้
อืม
สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเงินออกมาให้คุณเลี้ยงชีพได้อะ
ค่ะ
เห็นไหม มันไม่ต่างกันสเต็ป
เรียกว่าต้องมีแผนแล้วก็มีทุนด้วย
เนี่ยแหละเออมีแผน อา มีทุนทุนสำคัญ
ถึงจะเป็นเทรดเดอร์ full-time ได้นะคะ <chuckles>
ทุนสำคัญ ทุนสำคัญเลย
อา
ต้องเป็นทุน ต้องสำคัญโอเค
โอเคมาถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยอยากให้คุณเฟิร์สเนี่ยลองแนะนำกับ
อา อืม
คนที่ยังไม่ได้เทรด Forex หรือว่าคนที่กำลังเริ่มแต่ยังลังเลอยู่เนี่ย จะให้คำแนะนำอะไรกับเขาดีคะ?
อืม คนที่ยังไม่ได้เทรดก่อนเนาะ คำถามแรก
อา
ก็ เอ่อ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยากจะลงทุน คุณไม่จำเป็นต้องเทรด Forex ก็ได้ คุณยังไม่ได้เทรด เฮ้ย คุณไปหาสิ่งที่คุณชอบ เฮ้ยคุณชอบ
อืม
เอ่อ หุ้นหรือเปล่า คุณชอบเป็นเจ้าของหุ้น อาคุณชอบการลงทุนในธุรกิจอะไรที่มันทำเงินได้อะ
อืม ค่ะ
แล้วคุณมีความสุขอะ คุณทำไปเถอะ มันไม่จำเป็นต้องมาเทรด Forex อย่างเดียวก็ได้
อืม
แต่ถ้าเกิด อันนี้พูดในมุมของคนที่ยังไม่ได้เทรด
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเริ่มเทรด โอเคละ สามคำสั้นๆ ความรู้ก่อน คุณเริ่มต้นด้วยความรู้
หล่อเลยค่ะ
หล่อๆเลย <laughs> ตอนแรกอะ มันเริ่มต้นด้วยความรู้ทุนมันไม่ได้มาก
เออ
แต่เวลาที่คุณต้องการอยู่ตัวและอยู่ได้ในชีวิตประจำวันแล้ว ทุนมันเป็นสิ่งสำคัญ แต่ตอนแรกอะทุนยังไม่สำคัญนะ
อืม
เพราะว่าความรู้คุณยังอาจจะยัง เอ่อ ยังไม่เหมาะกับทุนนะ พูดตรงๆ อาจจะแรงไปหน่อย
อืม
มีทุนเยอะมันอาจจะหมดได้ อ่ะ คุณเริ่มด้วยทุนน้อยๆก่อน พอความรู้มันถึงแล้ว เฮ้ย คุณสามารถแบกรับทุนระดับสูงได้
อืม
อารมณ์คุณสามารถไปเทรดทุนระดับสูงได้
ค่ะ
ผลตอบแทนมากขึ้น และสิ่งที่มันย้อนกลับมาคุณพึ่ง
อืม
มันก็เป็น return ที่เป็นกำไรให้เราได้เลี้ยงชีพได้
อืม
อ่า เนี่ยตอบอย่างนี้ดีกว่า เจนไหม
โอเคค่ะ
และ ผมขอถามนึง แล้วสำหรับคุณพึ่งล่ะ
อืม
คุณพึ่งว่าอยากจะบอกอะไรกับคนที่กำลังจะเริ่มเทรด ซึ่งจะมีเยอะนะ จะมีเยอะเออ
โอ้โฮ
มีเยอะ
<chuckles>
อยากจะบอกอะไรบ้าง อืม
อยากจะบอกอะไรกับคนที่กำลังจะเริ่มเทรดนะคะก็เรียกว่าต้องศึกษาดี
อืม อ่า
ๆ นะ
อืม
ศึกษาดี ๆ มันไม่ได้มีแค่เรื่องเทคนิคนะคุณเฟิร์ส
อืมๆอาใช่ไหม
สมัยเนี้ยคือการลงทุนมัน มัน มันเรามีเงิน
อืมๆ
บางคนมีเงินปุ๊บจะไปใส่เลย มันไม่ใช่
เออใช่ ๆ
นะคะ อย่าไปเชื่อคนรอบข้างมาก ให้ลอง
อา
ลองด้วยตัวเองดีกว่า
อา ใช่ ๆมี
ลองเทรดด้วยตัวเองดีกว่าอะไรลอง
เออเนาะ
ลองเทรด ลองเล่นหุ้น ลองอะไรเนี่ย ลองด้วยตัวเอง อย่าไป
อืม
ฟังคนอื่นเขามาก ก็ไม่ต้องฟังคุณเฟิร์สก็ได้
<chuckles> เฮ้ย อะไรที่ดีๆก็เก็บไว้ <laughs> อะไรที่ไม่ดีไม่ต้องฟังมันมากเออเออ
เออ <chuckles> โอเคค่ะอืม
เออ ผมก็มีสาระบ้างก็มีสาระบ้าง อะไรที่มีสาระแล้วคุณเอาไปใช้ แล้วมันได้ดีผมก็ยินดีแล้วคุณก็เอาไปใช้ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่าประมาณนี้
วันนี้น่าจะประมาณนี้นะคะเคลียร์เคลียร์ไหม?
เออประมาณนี้ เคลียร์ทุกคำถาม อันนี้คือผมว่าหลายคนน่าจะได้แนวคิดในการเทรด
ค่ะ
โอเค ประมาณนี้เนาะ เอ่อ หยิบมาหลายมุมหลายแง่ในคำถามอะ
อืม
หวังว่าทุกคนที่ฟังในคลิปนี้อยู่เนาะ ก็สามารถนำไปใช้ได้
ค่ะ
เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ ให้ผม The Forex Man นะฮะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณพึ่งได้ออกกับผมบ่อยๆหน่อย ชวนไม่ค่อยมาเลยนะฮะ
<chuckles>
โอเค นะครับ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และถ้าเกิดคุณไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะฮะ รบกวนแอดไลน์ The Forex Man ตามอักษรตรงนี้เนาะ ข้างใต้ผมขึ้นมาให้ตรงนี้แหละนะครับ แอดมาเลย เมื่อมีคลิปใหม่ๆและความรู้ดีๆนะครับ ผมจะส่งไปถึงมือถือของคุณเป็นคนแรกเลยครับ ไปแล้วครับ พบกันใหม่กับผม The Forex Man ในโอกาสถัดไปครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม บ๊ายบาย